โอ้ เอือต้อง บานนี้เปลี่ยนจากนายพันสิเป็นยังเนาะบานนี้เนาะ ให้ก่อนพระฤาษีถือไม้กระทะไปพร้อม <laughs> สบายดีป่ะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบอน
สบายดีพี่น้อง
พอๆกับซ่องน้องอรอีกป่ะลุง
แม่น
เลาะปะเลาะห้วยต่อบานนี้ป่ะลุงออกจากป่าไปห้วยบานนี้ มาหาเห็ดก่อเห็ดแดงป่ะลุงเอ้ย บื้นห้วยบื้นห้อง มามือเดียวเอาให้คุ้มว่าซั่น
โอ้โดนแล้วจ้า
อือ ดอกบงามหนึ่งบ่
โดนไล่ดอก
โดนหลายดอก
สวัสดีและสบายดีจ้าพี่น้อง
ผมมันโดนลูกปืน
อือ
หาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ หานี่ลงห่วยพี่น้อง ทางขึ้นโคกทางลงห่วย
ออกจากป่าลงห้วย
เอาให้คุ้มนี่นะดอกนี่จ้ะ
อือป้าจะเป็นดอกงาม
อืม
พอแล้วปะลุง นี่ แต่ว่าเป็นดอกบานปะลุงเอ้ย นี่ ยังบ่ทันได้เฒ่าปะลุง คำเห็นเป็นบานห้าน่ะ ใบตองหมุนไปแล้ว อืม พออีกแล้วปะลุง ดอกหนึ่งไปสองดอกปะลุง นี่เห็นบ่แดงๆอยู่ในนี่ปะลุง นี่ อืมเห็นนี่เด้อปะลุง เพื่อจะเห็นดอกหนึ่งปะลุงเอ้ย จนเมื่อยย่าง ดอกบางงามปะลุง แต่ก็เขี่ยจนหมุนเคลื่อนกับบ้านเฮาหั่นปะลุง แต่ว่าบ่บ่มีปานใดค่ะคือว่าเขาจะมาหาก่อนเขามาหาน้ำลัง มาน้ำลังก็คือสิบ่ได้ไผมาก่อนคือสิได้ปะลุงเอ้ย หัวตาอยู่ ออกจากห้วยก็สิไปป่าอีกบ่ลุงเอ้ย เฮ็ดซ้ำหมอปีว่าซั่นเฮ็ดรวมมิตร จักสิพากันไปฮอดไสมื้อนี้ เลาะให้คุ้ม
อู้
ได้บ่
เหียกระบอกเห็น
จนเมื่อยขี้อะเลย พี่อ้ายไปทางใดเลย เลาะไปเรื่อยๆไปลุงเอ้ย พออีกแล้วปะลุงใบตองปกไว้ปะลุง นี่ นี่ดอกนี่กับปะลุง นี่ ดอกบานมันปะลุง นี่ สามดอก บริตัดตีนบริมาตัดอยู่เฮือน อืม สองดอกปะลง แต่ว่ามันบานแล้ว อืมอยู่นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยแตก อืม ดอกบักใหญ่ปะลง อืมดอกบักงามเลยปะลง เฮ็ดหน้ามอง นี่
ใช่นะ
เฮ็ดหน้ามองติ ติว่าซั่นหรือเฮ็ดกับแป้งนี่แหละ อืม เฮ็ดขาเฮ็ดขานี่นะปะลงเอ้ย ลายเฮ็ดลายปะลงเอ้ยเฮ็ดขานี่นะ เลาะไปเลยเลยปะลงเอ้ย เฮ็ดดิน เลาะไปเลยเลยเห็นบ่ เห็นแต่เฮ็ดซ้ำมาปีแล้วเราว่ะ อืม มันเถาเนาะ
เห็นบ่เห็นเห็นบ่เราบอก
เฮ็ดยังนี่
เห็นบ่
อืม
เห็นบ่ลงไปทางหลุมนะ ยายมันออกข้างคออีกแล้ว แค่นั้นมันออกนี่นะข้างคออีก
เหลือมาดู ตอนอยู่ลุ่มเลยเห็นบักหลายพอเลือกเอาแต่ดอกงามมัน ปัดขึ้นมาเทิงหัวเขาบ่อยากมีบันได เฮ็ดหน้าแหละปะลุง ดอกบักงามเลย นี่ เฮ็ดเฮาก็เลือกเอาปะลุงไอ้บางห้อยก็มีห้อยเรือ นี่เฮ็ดเฮาก็ลายเติบปะลุงเอ้ยเลือกเอาแต่ดอกไข่แน่ ดอกเถาน่ะหลายหลายปะลุงเอ้ย มีแต่ดอกบานมันเฮ็ดรวมมิตรปะลุงเฮ็ดซ้ำมาปี เฮ็ดขี้ดังงัวบ่ สื่อแบบบ่น่ากินเลย <laughs> จะไฟตั้งสื่อให้เนาะ เฮ็ดขี้ดังงัวว่าซั่น บ่ลง
ว่าเป็นแบบเดี๋ยวจื่ออันมันเคยเห็นแต่ก่อนมาเฮ็ดเฮ็ดอัน
อ๋อ
น้ำเรื่องหุ่งนะเห็ดแบบ เฮ็ดผ่ามันเป็นเฮ็ดผ่าด้วย
อ๋อ คนหาน่ะจักหาทางใดเบิดอะปะลุงเอ้ย จักพากันเลาะไปฮอดไสเลย ไปเรื่อยๆแต่ละคน
ตำตา
<laughs> ฮู้ฮู้ย สิดอกใหญ่ๆก็บ่เนาะดอกเดียวไปแว่เลยกะ อืมเฮ็ดละงูกน้อยบ่ลง <laughs> น้อยได้น้อยดี เฮ็ดแดง นี่ เฒ่าแล้วบ่จักนี่ โอ้ยสองดอกบ่ลง ดอกน้อยมันก็มี ไม่พลาดเฮาละเสียอีกแล้วบ่ลง ไม่พลาดน่ะเสียไปอีกแล้ว จักไปทางใดเอิ้นหาบ่เห็น ขออีกแล้วปะลุง เฮ็ดสมปีเฮ็ดรวมมิตร โอ้ยดอกนี้เถาเลยเปื่อยเลย ตัวนี้ใครแน่ เฮ็ดขาปะลุง ดอกนี่เถามันปะลุง มันเถาเลยปะลุง น้ำหาอันหัวหน้าจนเมื่อยปะลุงเอ้ย เอิ้นบ่คานว่าซั่นพอมีจนไม่มีจนว่าสิไปประกาศหาอยู่อัน
ประกาศหานำพยาบาล
ผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านก็เจ้า ประกาศหาพอมีเสียว่าซั่น เอิ้นบ่คานจักเทื่อ
ผ่าน
ที่แต่ใกล้ๆนี่เพิ่นน่ะบ่คาน
โอ้โหออกมา
<laughs>
เพราะว่า พอมี
ประกาศหาเห็นยังคนบ่ได้เสียแล้ว <laughs> ตลก
ห้องก็ว่าจะเป็นอะไร
จนแสบคอบนห้องเพิ่นนะ
ห้องผ่าน แล้วเป็นอย่างว่าใส่
<laughs>
ก็ตื่นหมด
อืม ดอกบักใหญ่ไปเลย เฮ็ดดินไปเลย
งานอาเฮ็ด
นี่
ถ้าเราเอาเฮ็ดไทย
ฟังแล้วละสองผัวเมียน่ะเนาะมิดจิหลีเลย มิดเบิดสองบาทนี่
แม่เมียโดนลุม
<laughs>
โดนเมียลุมเลย
เมียจัดการเอิ้นบ่ค้านจักเทื่อบ่
ตายตายตาย เมียถึงทั้งตั้งเลย แต่ได้จะเป็นแนวนั้น
เอิ้นจนเมื่อยจนปากสิจีกบ่ บ่ค้านว่าซั่น โอ้เกือบเต็มตาบ่ลงเอ้ยเฮ็ดรวมมิตรเฮ็ดสมาปี อือ โอ้ มาฮอดเที่ยงแล้วปะลุง แม่ตาก็เกือบเต็มกระตาบักใหญ่
เกือบ
<laughs>
มันบอกเกือบก็เต็มไปเลย
อืม
แต่หอนเห็ดไข่อะไรหลุดผู้เบามาเลยครบครบครบ
โอ้เฮ็ดไข่ <laughs>
นี่นี่แหละ
อืมเฮ็ดอะมอง
อืม
หนึ่งกินแซ่บดอกแคมแจว
นี่น่ะออกสุดก่อนทางมือหายนะเนี่ยนี่แหละ
เห็ดเถอะ
เฮ็ดไข่หั้นนะจุ่มงามบ่ดิ
ตกเด้อจอย
โอ้ยมาเล่นยังอยู่พี่เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย
เอิ้นจนคอยสิแตก
โพดโพ
เอิ้นหาบอกเขามี
พากันมาหาเฮ็ดกันแล้วจนขับจนมืดเลย
มือของ
โอ้ อันนี้ห้องพอมีอันนี้นะ แม่เพิ่นหาให้อันนั้นห้อง
เอามือ
แม่ตาตรงแดงห้องเฮากระตาไผกระตามัน
เอามือของไปเลย
<laughs> มาหันนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรเด้อปะลุง
มาละบ่ ลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดีสุขทุกคน